สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันอังคารที่ 5 มกราคมนะคะ ภาพตลาดนะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่เปิดตลาดมานะคะ ผ่านวันหยุดยาวเปิดมาก็ไหลลงมาตลอดเลยนะคะ จนกระทั่งเกือบถึงแนวรับที่เป็นช่วง low เดิมที่เคยลงมาทำไว้เมื่อการปรับตัวลง 2 ครั้งที่ผ่านมานะคะ ก็คือเป็นช่วงประมาณ 1260 ถึง 1265 ซึ่งถ้ามาดูจากตัวเครื่องมือ Modified Stochastic ที่ลงมาอยู่ในเขต Oversold เนี่ยทำให้มองว่าน่าจะมีโอกาส rebound นะคะ คือใช้คำว่าน่าจะมีโอกาส rebound นะคะ ก็คือไปลุ้นกันตอนนั้น ซึ่งถ้าหากว่ายืนไม่ได้เนี่ย น่าจะต้องถอยก่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถอยลงมาซึ่งเราประเมินแนวรับว่าจะอยู่แนวรับถัดไปประมาณ 1240 นะคะ แล้วก็ถ้า rebound ขึ้นมาก็ยังมองไม่ไกลนะคะ แนวต้านเนี่ยเราก็ปรับลดลงมาเหลือที่ 1270 ถึง 1275 จุด สำหรับหุ้นนะคะ Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว ASIMAR นะคะ ตัวนี้เมื่อวานก็ขึ้นมาค่อนข้างแรงทีเดียวเลยนะคะ ยกตัวขึ้นหลังจากมีการสร้างฐานบน EMA 75 วันมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนก่อน พร้อมกับการฟื้นตัวของเครื่องมือนะคะที่กลับมาให้สัญญาณซื้อทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางเลยที่เราใช้ก็คือ Stochastic กับ MACD นะคะ ดูแล้วก็น่าจะไปต่อได้ รับอยู่ที่ 3.44 บาทนะคะ ต้านก็อยู่แถวๆประมาณ 3.6 ถึง 3.64 แล้วก็ cut loss ที่ 3.38 นะคะ ถัดมาเป็นตัว TFD นะคะ ตัวนี้นี่ก็ถือว่า rebound แรงเหมือนกันนะคะ ตัดผ่านตัว EMA 25 ขึ้นมาพร้อมสัญญาณซื้อจากเครื่องมือนะคะ ขึ้นมาจากเขต Oversold ด้วยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะสามารถขึ้นไปทดสอบ EMA 75 ซึ่งอยู่ประมาณ 2.80 บาทได้ในที่สุดนะคะ โดยที่จะมีแนวต้านย่อยก็คือ 2.70 บาท รับที่ 2.44 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 2.36 บาทค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น short sell ตัว AOT นะคะ เพราะว่าดูเหมือนจะชนเพดานบนแล้วหลังจากที่ราคาไม่สามารถทำ high ใหม่ได้นะคะ จะเห็นว่าติดอยู่ก็หลายวันแล้วเหมือนกันนะคะ ขณะที่เครื่องมือ Modified Stochastic เนี่ย นอกจากจะมี bearish divergence แล้วเนี่ยยังให้สัญญาณขายออกมาด้วยนะคะ เราแนะนำว่าถ้าหากว่าการดีดตัวไม่พ้นสักขึ้นไป 350 เนี่ยนะคะ น่าจะเป็น short sell ออกมาแล้วก็รอซื้อคืนที่เส้นค่าเฉลี่ย EMA 25 วัน ซึ่งอยู่ประมาณ 333 บาทนะคะ กรณีที่ผิดทางแล้วดีดตัวแรงขึ้นไปถึงสัก 355 ก็ให้เป็นจุด cut loss นะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ